สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ อ้าว จะเดินไปไหนอีก วันนี้เรายังคงอยู่ที่เดิมนะครับ งานหลวงสามไร่ของหัวหน้าโจย ดูดิจะเดินไปไหน เวียงขี้โคลนไปทั่วแล้ว มันจะเละไปหมดแล้วนะ นี่ขนาดเมียเจ้าของถ่าย YouTube อยู่ใกล้ๆยังไม่กล้าเลย ไม่กล้าเข้ามาใกล้ อ่ะ เดี๋ยวบุญรอดจะขึ้นไปนั่งกับหัวหน้าโจยนะครับ อ่ะหัวหน้าโจยแต่งให้แล้ว ไปลองดู เดินไปแล้วครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับที่ทำทางลงให้ผมได้ อย่าจะขึ้นไปดู อยู่ข้างล่างมันเปื้อน ขออยู่ข้างบนมั่ง เอาประจำที่แล้ว ลุยเลยหัวหน้า ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี อยากให้บุญรอดอยู่บนรถ เจ้าปีศาจอ่ะ อยู่แล้วให้เห็นกันเลยจะจะ เออ ดูดิหัวหน้าโจ้แต่งทางลงไว้ให้ ให้ลงมาในบ่อ ให้ขึ้นมานั่งเจ้าปีศาจเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย มันจะเปื้อนมากกว่าเดิมแล้วมั้ง โอ้ยหลงกลแล้ว บุญรอดหลงกลแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น ขนาดอยู่บนรถก็ยังโดนขี้โคลน โอ้ตายแล้ว นี่คิดถูกคิดผิดเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอา เอาเข้าไปใช่ไหมเห็นไหมที่โคลนมันลงอยู่ตรงนี้แหละมันก็เด็นใส่ หนักกว่าเดิมอีก โอ้ โอ้ย นี่ตามทำตามใจแฟน เอฟ ซี เนี่ย เราก็นึกว่ามันจะไม่โดนอยู่บนรถแล้ว หาที่ไหนมั่ง มันหนักกว่าเดิมอีกครับท่านโอ้โห อ่าอ่าเอาเอาอีกรอบแล้วเอานี่ <laughs> บุญรอดเปื้อนรถก็เปื้อนเหมือนกันแหละเอา อ่ะ โอ้ย คอยหายใจทั่วท้องหน่อย จะทำอะไรอีกล่ะจะทำอะไรอีกล่ะ ฮะ ฮะ พอแล้วมั้งดูนะดูนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย นี่ไม่ใช่ม้าหมุนนะ โอ้เร็วเหมือนกันนะ นั่งอยู่ข้างบนนี่ เร็วเหมือนกันนะเจ้าปีศาจเนี่ยปั๊บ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  โอ้ ใจเย็นๆนะลูกพี่ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆอย่านะ คงจะมีครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายนะ ที่บุญรอดจะอยู่แบบนี้นะฮะ โอ้โหแกขับรถไม่ไม่ถนอมความนิ่มเลยโอ้ดูนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยโอ้โหเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้ยมันหายใจลดต้นคอบ้างดิโอ้โห เอ้ยเอ้ย เอ้ยมันจะหงายหลังแล้ว เอ้ย หัวหน้าจอย โอ้ย โอ้ โอ้ยพอแล้วมั้งพอแล้วมั้งพอแล้วมั้งลูกพี่พอแล้ว เอ้ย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  โอ้โหหน้านี่จะมืดแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยพอแล้วพอแล้ว โอ้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขอลงแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมขอลงก่อนขอลงก่อน โอ้ย พอแล้วนะ โอ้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  โอ้ เอาซะเสียวเลยพอเถอะครับ หน้ามืดครับ ถูกสวิงไปสองสามรอบ โอ้โหมันเร็วดีเหมือนกันนะอยู่บนข้างบนน่ะ โอ้ย ขอหายใจให้หายเหนื่อยก่อน สุดยอดครับสุดยอด ไอพอเวลาอยู่อยู่ข้างบนนี่มันไม่มันไม่เป็นแบบนี้นะ ตอนที่ถ่ายอยู่ข้างบนนะไม่เป็นแบบนี้นะ มันคนละเรื่องเลยนะ อ่ะจะเดินไปไหนอีกล่ะ โอ้ยสร้างความมึนหัวให้กับบุญรอด ไอเราก็นึกว่าถ่ายอยู่ ใกล้ๆแล้วจะโดนขี้โคลนเยอะ กะว่าจะไปนั่งอยู่บนรถแม็คโครมันจะจะไม่ได้โดนขี้โคลน หารู้ไหม ดูตรงไหนมันก็โดนหมดแหละขี้โคลนน่ะ แถมยกหน้าหมุนหน้าหมุนหลังให้อีก เอาเข้าไป เอาเข้าไปงานนี้ โอ้ยหายใจลดไม่ต้นคอเลย หายใจไม่อิ่ม อีกมือหนึ่งก็จับกล้องอีกมือหนึ่งก็จับลาไว้กลัวจะตก ตกมาหล่นใส่ขี้โคลนเดี๋ยวเขาหัวเราะกันแน่ อาก็ได้สนุกได้บรรยากาศไปอีกรูปแบบหนึ่งครับ เห็น เอฟ ซี เรียกร้องมาให้เฮียสาขึ้นบนรถหน่อย ต่อไปก็อย่าเรียกร้องอีกนะครับพอแล้วครับ เทรลเลอร์ก็ไม่อยู่นะครับเทรลเลอร์ที่เคยจอดไว้ถามหัวหน้าโจยแล้ว รถสตาร์ทไม่ติด เป็นที่แบตหรือเปล่าก็ยังว่าแหละอยู่หน้างานเนาะมันต้องใช้ไฟใช้แบต แบตมันอาจจะหมดก็ได้หรือเสื่อมก็ได้ ก็เลยเอาไปซ่อมอยู่ที่บริษัท พร้อมเจ้าพร้อมหกล้อดั้มเจ้าไรสังกัดสีแดงก็ไปซ่อมเหมือนกันนั่นลูกปืนคาร์ด วันนี้แหละบุญรอดคิดว่าน่าจะทะลุมาถึงที่เจ๊พึ่งยืนอยู่นะ ให้มันเหลือแต่เกาะกลางฮะ ผมให้อีกสองวันไป เต็มที่ ขี้โคลนหมดแน่ เหลือแต่ดินชั้นล่างครับ อ่ะเต็มแล้วครับเต็มแล้ว นี่ดีนะที่พื้นล่างมันแข็งครับ ทำให้หกล้อนี่พากันวิ่งง่ายกันขึ้น บางคันนี่หัวหน้าโจ้ยก็ใส่หนักเหมือนกันนะ บางคันก็ใส่น้อย แล้วแต่อารมณ์ครับ แต่ถ้าเป็นดินเงี้ย ล้วนๆน่ะจะใส่เยอะอยู่แต่ถ้ามีขี้โคลนผสมแกก็จะใส่พอดีครับประมาณสักสามสี่ตาก แต่ถ้าเป็นดินชั้นล่างแล้วล้วนๆน่ะ ใส่ห้าหกเลยนะ ลองใส่เจ้า ล็อกคองคอยดูแล้วครับเกือบจะขึ้นบ่อไม่ไหว อ่ะ วันนี้ ผมก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านมาติดตามหัวหน้าโจ้เลยนะครับ ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ว่าจะขึ้นเจ้าปีศาจให้ดู นี่ก็ขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่งครับ ต่อไปอย่าบอกให้ผมขึ้นในบุ้งกีนะ ผมคงไม่เอาหรอกครับแค่นี้ผมก็หน้ามืดพอแล้ว ได้เห็นทุกคนมีรอยยิ้มบุญล่าบุญรอดก็ดีใจเห็นไหมพูดจนผิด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 ถูกถูกแล้วตอนนี้ เยี่ยวจะลาดอยู่แล้วฮะ ถ้าไม่ลองไม่รู้ไม่ขึ้นไม่รู้ครับ ว่ามันอยู่ข้างบนนี่มัน คนละเรื่องเลยนะ อยู่อย่างนี้เหมือนหัวหน้าโจ้ตักนิ่มๆเนี่ยพออยู่เมื่อกี้โอ้โหตักเอาตักเอาตักเอาเลย สปีกเต็มที่เลย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีม ฝากติดตามด้วยนะ บุญรอดดั้มทีมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ